ครอบครัวชาวอังกฤษที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายบาดเจ็บในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาจะเดินทางกลับประเทศในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ โดยยืนยันว่าหากมีโอกาสจะเดินทางมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อวานนี้หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าเยี่ยมสองสามีภรรยาชาวอังกฤษที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา หม่อมหลวงปนัดดาเปิดเผยว่าจากการพูดคุยนักท่องเที่ยวทั้งสองคนไม่รู้สึกโกรธคนไทยและประเทศไทย เพราะเข้าใจดีว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ก่อเหตุเพียงสี่คนเท่านั้น และเชื่อว่าไทยจะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด พร้อมยืนยันว่าจะกลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยอีก มีรายงานว่าช่วงเช้าที่ผ่านมานักท่องเที่ยวทั้งสองคนได้เดินทางออกจากหัวหินนะครับ เพื่อเดินทางกลับประเทศอังกฤษในช่วงเที่ยงวันนี้ ส่วนการติดตามเด็กขายพวงมาลัยนะครับ ที่สองสามีภรรยาชาวอังกฤษต้องการขอบคุณ เพราะว่าประทับใจในน้ำใจที่คิดจะหาเงินมาช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาล จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบตัวครับ